ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะทุกคนก็ ขออภัยกับเสียงด้วยนะทุกคนพอดีว่าเสียงออกจะ ติดๆขัดๆหน่อยนะทุกคนเออแล้วก็คลิปนี้ละกันนะทุกคนสำหรับคนที่เจอปัญหานะทุกคนเจอปัญหานะครับโหลดเกมมานะทุกคนสำหรับเกมหาเงินนะครับพวก Happy สองศูนย์สี่แปดนะทุกคนพวกนี้นะครับ Kitty One Line นะครับพวก Royal Knight พวกนี้นะครับหรือ เกมใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็น Happy Fruit นะครับถ้าใครอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีแก้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากรู้นะครับก็ดูคลิปให้จบนะครับมีวิธีการแก้ด้วยนะครับ ผมคิดว่านะครับน่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนน่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเป็นวิธีเดียวนะครับผมทำสองวิธีนะทุกคนทำสองวิธีดูแล้วนะทุกคนไม่ใช่ทำสองวิธีดิสองเกมไปแล้วนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเกมตัวนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะนี่นะเป็นเกมที่ทำการรวมนะครับทำการรวมแบบนี้เลยนะครับทำการรวมผลไม้นะครับปกติแล้วนะทุกคนถ้ามันขึ้นแบบ มีเงินนะทุกคนแบบเราสามารถหาเงินเข้ากระเป๋า wallet ได้นะครับมันจะนะทุกคน มันจะขึ้นเลยนะครับแต่ตัวนี้ไม่มีนะทุกคนตรงนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ละกันนะทุกคนสำหรับคนที่ติดปัญหานี้อยู่นะครับก็มีคนสอบถามนะครับว่าเฮ้ยพี่ทำไมผมโหลดเหมือนพี่แล้วมันไม่มีนะทุกคนมันไม่มีนะครับตรงนี้นะก็เดี๋ยวเราก็ทำการกด เข้าไปที่ Play Store นะทุกคนกดไปที่ Play Store เลยนะ ขออนุญาตหา Play Store ก่อนนะโอเคนะครับตรงนี้นะครับเราก็อยู่ใน Play Store นะครับทุกคนนะทุกคนที่เล่นเกม Happy สองศูนย์สี่แปด Royal Knight นะครับ Christine Bloom นะทุกคนประมาณนี้นะครับแล้วก็ Royal Knight พวกนี้นะครับที่ผมทำการแนะนำไปนะทุกคนเพื่อนๆลองเอาวิธีนี้ไปใช้นะทุกคนผมคิดว่าน่าจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดพิมพ์นะครับตรงนี้นะก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ชื่อเกมเข้าไปนะทุกคนชื่อเกมเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับก็ตัวที่เจอปัญหาของผมนะครับก็จะเป็นอืมอะไรดีทุกคนเดี๋ยว อนุญาตคัดลองมาก่อนนะทุกคนตัวนี้ครับ Happy Fruit นะครับตรงนี้นะ Happy Fruit นะครับก็ทำการกดวางไปนะทุกคนกดวางไปนะครับสำหรับผมที่เจอปัญหานะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Happy Fruit นะครับก็ ตัวนี้นะครับเป็นเกมทดลองใช้การใช้ในการเปิดตัวประมาณนี้นะทุกคนทดลองก่อนเปิดตัวนะพวกนี้นะครับมันจะ ให้เราเล่นแล้วก็หาเงินได้นะครับแต่เป็นชั่วคราวนะผมคิดว่านะมัน มันไม่น่าจะ ได้ตลอดนะครับตรงนี้นะสำหรับเกมพวกนี้นะครับโอเคนะครับก็ สำหรับคนที่เจอเกมของเพื่อนๆแล้วนะครับทุกคนถ้าใครเจอของ Happy สองศูนย์สี่แปดนะครับหรือพวกอะไรนะทุกคนเดี๋ยวผมกดให้เพื่อนดูดูนะที่ผมจำได้นะถ้าผมจำได้นะตรงนี้นะครับก็ เป็นเกม Crazy Boom นะทุกคน Crazy Boom นะถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดนะตรงนี้นะ อะไรอีกทุกคนนี่นะครับก็ <laughs> ลืมชื่อเกมไปแล้วนะพวกนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ ทำไม่ได้นะครับ พวกนี้ก็ถ้าเพื่อนๆหาไม่ได้นะทุกคนเดี๋ยวผมมาสอนเพื่อนละกันนะทุกคนสอนเพื่อนละกันนะครับ ก็ ตัวต่อมานะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอตัวเกมแล้วนะครับ หลังจากนั้นกดคลิกไปที่ตัวเกมนะทุกคนคลิกไปที่ตัวเกมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับ ให้รอนะฮะทุกคนให้รอนะครับ จนกว่าจะขึ้นอัปเดตนะทุกคนมันจะให้เรานะครับทำการอัปเดตนะ เดี๋ยวผมกดให้เพื่อนดูก่อนนะ นี่นะครับ นี่นะ มันจะไม่ขึ้นเงินนะทุกคนมันไม่จะไม่ขึ้นเงินแบบนี้ เราก็ทำการกดอัปเดตไปหนึ่งครั้งนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะทำการรอนะทุกคนจนกว่าจะอัปเดตเสร็จนะทุกคนก็รอประมาณ ไม่เกินสองนาทีนะทุกคนไม่เกินสองนาทีนะครับ ตรงนี้ครับเน็ตผมก็ค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะรอนะ ก็อัปเดตไป ยี่สิบห้าจุดศูนย์สี่ เอ็ม บี นะครับ ทุกเกมเลยนะทุกคนทุกทุกเกมเลยนะครับ ที่ผมทำการ เล่นไปนะครับ ถ้าไม่ขึ้นนะครับ แนะนำวิธีนี้นะ แนะนำวิธีนี้นะครับ ก็ รอนะทุกคนรอนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะทุกคน หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการกดคลิกเล่นไปหนึ่งครั้งนะทุกคน กดคลิกเล่นไปหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะทุกคน หลังจากที่เล่านะทุกคน ไม่เจอพวกนี้นะครับ เมนูการถอนแบบนี้นะทุกคน เมนูการถอน เมนูชวนเพื่อน เมนูการหาเงินแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นนะทุกคน มันก็จะขึ้นนะครับ ตรงนี้นะ ถ้าใครอยากเล่นเกม Happy Boost นะทุกคน Happy Boost นะทุกคน ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับ เผื่อคนที่อยากเล่นนะทุกคน เผื่อคนที่อยากเล่นนะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับ ตรงนี้นะ ก็เป็นเกมแนวรวมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ ก็สามารถทำการชวนเพื่อนได้นะ ถ้าใครอยากชวนเพื่อนแบบนี้นะทุกคน ถ้าใครอยากชวนเพื่อนแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถกดคลิกถอนไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะทุกคน ก็ให้เพื่อนทำการใส่เบอร์ wallet ของเพื่อนเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะ ห้ามใส่ผิดโดยเด็ดขาดนะทุกคน มันจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ถึงเพื่อนๆลบไปนะฮะทุกคน ลบไปนะครับ ก็ไม่สามารถทำการ เอ่อ เพื่ออะไรดีทุกคน ไม่สามารถทำการ นำกลับมาคืนได้นะครับ เพราะมันล็อกอินกับมือถือนะทุกคน มันจะล็อกอินกับมือถือนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการ ใส่เบอร์ wallet เข้าไปนะทุกคน ทำการใส่เบอร์ wallet เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ทำการใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นกดโอเคไปนะครับ กดถอนเลยนะ ทุกคน เออนะ กดถอนไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันจะให้เรานะครับทำการดูวิดีโอนะทุกคน สามสิบ วินะทุกคน สามสิบ วินะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ถ้าใครอยากลองเล่นดูนะฮะ ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ทุกคน ไม่เสียหายอะไรนะ เหลือประมาณอีกประมาณสิบสองวินะทุกคนสิบสองวินะครับเราก็จะได้เงินเข้ากระเป๋า wallet นะครับก็รอประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับเงินก็เข้านะเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตอีกทีนะครับว่ามันจะเสถียรหรือไม่นะครับสำหรับเกม Happy Brew นะทุกคนตรงนี้นะครับ Happy Fruit อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนเออนะ ก็ทำการกดคลิกออกไปนะครับกดคลิกออกไปเลยนะครับนี่นะครับก็รอจนกว่าเงินจะเข้านะทุกคนรอจนกว่าเงินจะเข้านะครับของเพื่อนๆก็อาจจะช้าหน่อยนะครับของผมก็อาจจะช้าๆหน่อยทุกคนพอดีว่า ของผมนะครับก็เพิ่งโหลดมาทุกคนเพิ่งอัปเดตมาเมื่อกี้เองนะทุกคนก็มันจะค่อนข้างที่จะเข้าช้านะทุกคน นี่นะ นี่ก็จะเป็นเมนูการถอนนะทุกคนเออนะถ้าใครอยากลองเล่นลองดูหรืออยากถอนลองดูก็ถอนได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะถ้าใครอยากลองเล่นนะ เกมพวกนี้นะครับก็สำหรับคนที่ติดปัญหาในการอัปเดตนะทุกคนหรือ ไม่ไม่เชิงว่าไม่เจอนะทุกคนการหาเงินนะทุกคนเดี๋ยวผมก็ มาสอนแล้วนะทุกคนเผื่อคนที่เจอความรู้ดีๆนะทุกคน สามารถทำได้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง Moto FOGAS นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับก็สู่ สองหมื่น ซับนะทุกคนก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่กดเข้ามาดูนะครับโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะสำหรับเกมนี้นะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ